เป็นดานลูกเสือจ้ะ มารำลึกถึงความหลังของเฮาอีกแล้วหมองเรียนนะคะพาลูกมาเที่ยว พวกมีพลังสูงแต่ว่าพวกนี้เขาต้องเล่นเป็นกลุ่มเขาจะต้องเวลาสิมาเรียนมาอันนี้เขาจะต้องบอกนัดก่อนไง
อีเพชรสีมันบอกว่า ฉันว่าแม่บ่สามารถ ไอ้ภูมิบ่สามารถซะเด้มัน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 เว้าถูกบ่
เออ มันก็แม่นแหละเนาะ เขาก็ไม่ได้ลิงปันมึงเนาะ
แต่ไอ้เพชรสีมันเฮ็ดได้อยู่เพราะมันหนักมันมันพวกยิมนาสติก
โอ้แพซี่มันมาร์กไอของโลดโผนน่ะอีอ้วนเฮาบ่ได้ดอกอย่าเฮ็ดบาปมันขึ้นไปก็สิขาสั่นปันได้เลยอีอ้วน
โอ้แต่ให้มันหลุดเสายังปีนเสามันยังปีนบ่ได้อยู่
<laughs> บ่เห็นมันปิ่นอยู่อัน
ถ้าเจออีกคนนึงนะไอ้อ้วนอ่ะไอ้เจ้าภูมิอ่ะ
พัทยานะ ช่วงนี้มันต้องเวลาเขาสิเล่นเขาต้องบอกทางนี้เขาเขาต้องมี
บ่ได้ดอก
security
ถ้าย้อนไปสักยี่สิบกว่าปียังพอได้อยู่แต่มาถึงปี
มาเอาใหม่สิ
ยี่สิบกว่าปียังพอได้อยู่
ตอนนี้สิสี่สิบเอาสิตอนนี้สิห้าสิบเราต้องทำใจ
อัน ย่างขึ้นมาได้กับขาสั้นล่ะค่ะอย่าว่าถอน
<laughs> ตอนนี้สิห้าสิบเราต้องทำใจเด้
ยังกักอายุอายุเจ้ากันหลายเนาะ ไหว
<laughs> แถมไปเนาะของยังสิมันย่ำหนึ่งสื่อของคือจะได้ของแถมแท้ คุณอะเพซี่มันเพซี่มันมีความรู้สึกว่าอยาก
ต้นไม้มันเนี่ย ต้นไม้เขาสวยนะ
อยากปีนอยากใส่พลัง
มันเก่งเนาะมันพวกยิมนาสติกเนาะ
ยายา
นั่นเริ่มเห็นบ่
ยาซากูว่าแล้วมันฟังความคืออย่างนี้
แต่บักอ้วนผู้ยิงยักยิงยักยิงยักตกเลย
บักอ้วนเนี่ยขึ้นกันบักอ้วนเนี่ยกอดกกเสาอยู่ว่าได้ไปหอดเสือกอยู่
ต้นต้นไม้มันงามอย่างนั้น
แต่ว่าต้นไม้มันสมัยเก่าเด้ต้นพวกนี้มันเห็นบ่มันทนเนี่ยเห็นบ่
งาม อืมแล้วก็โอ้ยเป็นเป็นบ้านเฮานี่พวกข้าไม้พวกมอดไม้บ้านเฮานี่น้ำลายย่อยใส่เบิ่งพุ่นน่ะ
บ่เหลือละค่ะมันสิเหลือบ่ล่ะค่ะ
งามป่านนี้นะบ่ต้องไปเล้าเนี่ยอันบ่ต้องไปนั่นยากเล้าเชียงบุรี
เอาละลิงเอาละ
เฮ็ดเอ้ย
มาเด้อบ่มาเด้อ
มาลูกมาคม
ติดตามเราได้นะจ๊ะที่ช่องแม่ใหญ่น้อยพากินพาทำพาเที่ยวตามสไตล์คนบ้านๆใหญ่น้อยและลูกสายใยรักคนผูกพาสายใยรักลูกอ๋อ ใหญ่น้อยและลูกสายใยรัก คนไกลบ้านหลากหลายเรื่องราวแม่ปู แอนลูกปู แล้วก็ แม่ยุพินนะคะหลากหลายสไตล์ในต่างแดนนะจ๊ะ
สิเปลี่ยนสิเปลี่ยนเป็นแม่ปูแอนลูกลิงดอก
เออคืออยู่ดอก
มันบ่น่าตั้งชื่อ
จับผู้นึงมาไว้ก็ยังไปปีนอยู่ผู้นึงอยู่ คันได้บอกเหียนมาปานนี้ก็นาแบนมาแล้วเพิ่นเมื่อยเพิ่นสิสูดดังเพิ่นกลืกกลืกปุ๊ด
หน้าฮ้อนกลับบ้านแต่ละมื้อไปหับมายายปูว่าแม่นนั่น เปื่อยออกยงๆเวลาอาบน้ำมันน่ะ
ย่างย่างไปนินทาหลานไปนะ
ตั้งแต่หัวฮอดนั่นพอโอ้ยมันลุยคักแท้ ฮะ ไม่ชันไม่ไม่เชนหน้าก็หลัก
โอ้ยยุงหรือเปล่าลูกนี่กัดแกอย่าพึ่ง
ฟาดยุ่งตัวใหญ่เด้
ยุ่งไงยุ่งไงพี่นะ
บาดแมงวัน
แม่ยุ่งเห็นบ่พี่ยุ่ง
ตีตีมันตายนะยายมันสิบ่บาปเออปล่อยมันทรมานอยู่มันสิบาปเอาเหยียบยังบ่ตายอยู่
เออ บอกท่านบอกว่าท่านเอาลูกกูเหยียบแล้ว <laughs> มึงกัดกูเหรอวะสันมันมามึงกัดกูเหรอกูเหยียบเลย เอาไปไปลิงเอ้ยลิงเอาสมพลังนวดมือนี่เอา
อันได้อันเดี๋ยวไก่มีเสมอมันจะมีพวก อันเฮ็ดอันมีเสมอขั้นตอนแรกมันออกก่อนเลยเด้
เอาอย่าลืมเด้อเห็ดน่ะเด้อ อันแผนกคนกลับมีอยู่เด้อข้างหลังขนาด เห็ดหัวอันหญ้า เฮายางขึ้นไปเบิ่งแหน่บ่
นี่ดอกบัวเฮายางมันขอบทางมันสิข้างในมันสิบ่มีดอกมันสิมีน้ำขอบทาง
อันแต่ว่าเห็ดก็สิเริ่มออกแน่แล้วแต่ว่ามันสิบ่ทันหลาย
มันสิเป็น midsummer ที่มันออกล็อตนึงแล้วมันก็สิเศร้าไป
ก็มีซัมเมอร์แล้วล่ะนี่อีกสามมื้อนึงน่ะ
เออก็นั่นล่ะผมได้ว่าเฮายางมึง
ย่างเบิ่งดูหามันเห็นจักดอกสองดอก
ตุ่ม
เขาเจ้ามาเล่น อิหยังก็เลือกค่ายักษ์เสือกเอิ้นว่าค้อนยักษ์เสืออยู่ไอ้ปู่ว่าถามมันสิเมาบ่ยายว่าซั่นว่า
เพื่อนลูกกินเหล้าตะเว้นเลยเว้ย
เอาไหมเอาไหมคายักษ์คอนยักษ์คอนยักษ์ นี่เด้เขาเฮ็ดทางให้เฮายางมีป้ายพร้อม มันจะมีแบบว่ารถไปได้กับรถไปไม่ได้พวกมอไซค์ไงลูกขี่ข้างในได้ด้วยเดี๋ยวมันจะแบ่ง
จักรยานทางจักรยาน
เห็นบอที่ว่าคู่ว่ามีมอไซค์ขี่ได้อยู่นั่นมอมอเปอร์
อันสกูตเตอร์
สกูตเตอร์น่ะ
ย่ำขี่น้ำหิมะน่ะย่ำนาง
ต้นกระเทียมเขาเจ้าว่าต้นกระเทียมว่าสันโอ้กินโรเดอร์ย่านพิษกระบูน
แต่ระวังอยู่ยังผิด
นี่อยู่ตรงนี้นะปูทำแหวนทองหายวงหนึ่ง ตอนครูพามาปิ้งย่างไปล้างมือแล้วหาย
ด้วยเนาะ
หากันทั้งห้องเลยทีนี้พอบอกว่าแหวนหายพวกพวกเพื่อนในห้องช่วยกันหาหาจังไหนล่ะค่ะแหวน
อยู่ถังขยะ
แห้งย่างแห้งเหยียบลงแห้งจมดีบาดนี้
ว่ามันเฮียตอนที่ลงถังขยะน่ะขยะไปเพราะว่าวงน่ะมันหลวม
ว่าตอนไปล้างมือก็เอื้ออยู่ข้างใต้ตัวว่าโอ้ยย่ายมันคือหลวมแท้นะ
อืมมือมือแบบมันจะบุ๋ม
ตรงตรงนี้ก็เป็นห้องให้เราเข้าไปได้ไง
เอ้าบัวใบบัว ทำไมวันนี้ใบบัวเอาใบมันหุบก่อนบัวมันก็จมลงมันก็บ่มี
ข้าวห่อใบบัวไงเอาไปไหม
ว่ามันคือมันปกติใบบัวมันคือเห็นเต็มอยู่ได้อันนี้มัน
คือพ่อย่างอันนี้แหละคือฮอดบักอ้วนเนาะ กินฮอดป่าบักอ้วนเนาะ
ไม่ยากนะ เห็นมีไฟมอง
เขาเตรียมเขามีฟงมีฟืนไว้ให้เรียบร้อยนะลูก
ตรงนั้นมันจะเป็น
เซาน่าถังเซาน่าแล้วปูเดินไปตรงริมน้ำเลยไปไก่เดินไปก่อนไก่ ถ้าไก่ตกพวกเราก็หยุดไง
ตรงไหน
เดี๋ยวค่อยไปนั่นไปตรงนู้นก่อนพาพี่เข้าไปดูที่อบซาวน่าก่อน อะไรกางเกงมันตึง ขนขามันยาวกางเกงมันล้าง
อันนี้มันจะเป็นแบบว่ามันมันโมเมนต์ว่าแบบบ้านเราเจ้าหน้าดอกไร่มันจะเป็นแบบว่าอ่างน้ำ
ที่ต้มน้ำห้อน
อ่างน้ำร้อนอ่ะ
แล้วก็มันต่อเข้าไปข้างในเด้ข้างหน้าข้างในเด้เป็นเซาน่า
เพราะว่าบางลงเล่นน้ำเย็นแล้วมันบ่ ลงเล่นน้ำเย็นแล้วก็คือมันก็เหมือนกับเวลาที่เราลงน้ำแข็งน่ะเออนอกน้ำเออ
ดอกน้ำเนาะนอกน้ำ นอกน้ำ ใบสนกำลังออกแล้วยังพอได้สมไอ้ซิมมึงอยู่ แต่ว่าใบสนนี่เอ้ยกินอยู่เอามาต้มใส่อันต้มไก่คือจังไก่ใบบักขามอ่อน ว่าได้ขึ้นดอกเห็ด แล้วลองเลาะขึ้นไปทางพุ่นแล้วก็ย่างโค้งมา ให้ภาพเบิ่งกับภาพเบิ่งอีหลีเนาะมึงบักแผนกสำรวจมึงขึ้นไปหันคันมันรู้โลหันกูสิซ้อมนำหนาเติมเด้อเด้อ
อย่าลงไปลูกไม่เอาไม่เอามันสิวุบลงไป อ๋อแม่ ก็รู้แล้วก็บอกแล้วไงว่ามันเป็นรถต้นอ่ะ
ถ่ายรูปหน่อยสิถ่ายไหมกับพี่ขวัญถ่ายไป เก็บบรรยากาศ ไปถ่ายไปที่ใหม่ก็ได้ไปถ่ายตรงใหม่ต่อไป มันไม่ได้มาที่เดิมซ้ำๆนะ
คือบ่สอบเขาคือบ่สอบนั่นแหละนี่
เอาเนี่ยเรามาโหลดไขแม่น
บีบีบีระวัง
ไขแม่นลงกับมดนี่แหละ
น้ำหนักแกจะเกิน
<laughs> เฮ็ดบาปสู
Varför är dyka förbjudet här?
อย่าเดี๋ยวสิตก
Dyka förbjudet?
ตรงพูดมันก็สิเป็นไอ้ยังกับปูไอ้สเก็ตน้ำแข็งน่ะ
อันนี้ไม่ให้เล่นน้ำแถวนี้ เออ
อันนี้เขาคู่คู่เขาพามาเรียนมั้งนี่
เออเห็นปะ
คู่มาเรียนมันต้องมีคู่อยู่ข้างในเห็นว่าเออ
อันนั้นเป็นเรือใหญ่เลยคายักใหญ่เห็นปะ
ค่อนยักขวดไง
อันนี้คนลงเห็นว่ามันจะมีบันไดลงน้ำลงไป
ว่าลูกมึงน่ะสิลงเลย
ไปได้มามามา
ว่อนๆอยู่นี่ นี่ต้นอันนั้นเนี่ยลูกที่เขาไปทำสากสาด
ไหล อุ้ยยายยายยาย เขาคือมาหาเก็บไหลกัน
ต้นไหล เขาให้นี่แหละ
เขาให้บ่
ขอเขาก่อนนี่แหละ
เขาเขาเรียกต้นบ้านเราเรียกต้นกก ภาษาบ้านเราภาษาอีสานเรียกไหล
มันมีทั้งกกทั้งไหลไงต่างกัน
กก
แต่ว่า คันสิเอาเอาบงนี้บ่ได้นะค่ะเอาของออกไปเขาเห็นบ่ได้นะค่ะ
กกนะภาษา สัญญางออกไปทะลุปลาทางคุณเนาะ ทางออกมันมีทาง มาระวัง
แผนแผนการจะช่วยร้ายเริ่มคิดตกแตกตกแตกขึ้นทันที
ไหลนี่รีบอยู่แล้ว
ไหลอีหลีนี่แหละเอาเนี่ยไปตั้มศาสตร์นี่ไงง่าพร้อมเลยนี่
ยายยาย เขาบ่บ่เขาเก็บไปแล้วก็ไปตากแล้วก็ไปทำเป็นเวลาห่อข้าวต้มมัดข้าวต้มยังน่ะใส่ไหลเนี่ย
ให้มันเป็นอันนั้นนะ
ให้เป็นเชือก
เออให้มันเป็นเสือกแท่นได้อยู่ได้ละตู
เออหูแล้วบัดนี้นะบ่ต้องหาตอกหาจัก
อันนี้ว่ามันใบเตยปะสูพุ่นเด้เตย
ว่านะก็ตามไปเลยนะ
ตาหากินแล้วบาน
งานมโนไปอีกแล้ว
งานมโน
เอามันก็คักๆกันบ่
มันคือได้ละเธอ
มันก็บ่คือแล้วก็แม่เลยล่ะยาย
มันก็แม่นหันละเฮาเอาไปพาพาเป็นเจียนเจียนแล้วก็ห่อไปห่อขนมไปทำมัดนั่นมัดนี่ มันก็แม่นคักแล้วตากเลยแห้งแล้วมันก็จะเป็นเสือกบัดนี้
มันยังสิบ่แม่นล่ะบัดนี้น่ะหมดเมืองมัน
เออพาขึ้นละตากแห้งมัน รุ่นละลูกมึงมันไวไว นี่ถ้าเอามาเฮ็ดปิ้งย่างก็ได้เพื่อนเฟิ่นเขามีเตรียมไว้พร้อมหมด สำรวจป่า
ฝนตกอยู่นั่น
โอ้ยมันสิเหลืออีบีบีหน้าต่างไม่ได้ปิดไว้ไม่ได้บอกป๊าป๊าเนาะ
เออฉันบ่บอกแล้วเรา
โทรหาเราก่อนนะ